สวัสดีค่ะพี่น้อง ในช่องยาย Saoyai channel พามากินยำหนมจีนค่ะพี่น้องยำหนมจีนก่อนไปเฮ็ดงานค่ะพี่น้อง คิดฮอดพี่น้องบ่ได้เฮ็ดลงคลิปสองมื้อพี่น้อง เป็นแบบ เฮ็ดงานแล้วเป็นเมื่อยๆจั่งใดดอกค่ะ เป็นเมื่อยๆก็เลยแบบพัก <laughs> พักนอนจนตาตูบตาบวมเนี่ยค่ะยำหนมจีน ใส่หมึก หมึกยักษ์ค่ะหมึกยักษ์หมึกทาโกะค่ะพี่น้องหมึกทาโกะแล้วใส่กุ้งกุ้งสดลวกค่ะพี่น้องเนี่ย แซ่บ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 ค่ะพี่น้องนี่ ใส่ละช้อน นี่นี่ค่ะ อร่อย บอกไว้เลยว่าอร่อย <laughs> ไอ้ยะนั่งกินดีๆ อุ๊ยเดี๋ยว ไกลโพดให้พี่น้องเบิ่งชัดๆเนาะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง น่ากินบ่คะมาค่ะมา ใกล้ได้เวลาแล้ว ออกไปเฮ็ดงาน มากินนำกันค่ะ ผักมีผักบักพริก ถั่วหวานสะระแหน่ยะผักหลายค่ะผักหลายมื้อนี้มื้อเช้าไปจ่ายตลาดมาค่ะพี่น้อง มีผักชีลาวเพิ่นเพิ่งเอามาลง งามๆบักแตงผักหลายค่ะแต่ว่าซื้อผักมาหลายแต่ว่าใส่อย่างละน้อยค่ะพี่น้องเนี่ยมะเขือเทศ หืม ยำแซ่บๆ บ่มีปลาทูใส่ อืม มาค่ะพี่น้องมาผู้ใดพานกิน ก่อนไปทำงานเพิ่มพลัง เพิ่มพลังแล้วไปสู่งานต่อค่ะพี่น้อง <laughs> อืมแซ่บอืมลืมบอกแรดิต เขาเพิ่งเอามาลงใหม่ๆ อืม หวาน ในช่องยาย Saoyai channel ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้แน่เด้อค่ะพี่น้อง และที่สำคัญไอ้กดกระดิ่งค่ะพี่น้องเพื่อบ่บ่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆที่ยาย Saoyai ไอ้ลงคลิปใหม่ๆค่ะพี่น้อง แล้วผู้คือขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามา เบิ่งเข้ามาติดตามเข้ามากด ซับสไครบ์ ให้ค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆ มา แซ่บต่อ อืม แซ่บๆค่ะพี่น้อง คิดเมนูตั้งแต่มื้อวานมื้อวานเฮ็ดงานมื้อวานเฮ็ดงานอยู่พี่น้อง คิดเมนูสิกินหยังน้อ คิดได้ว่ายำข้าวปุ้น จักมื้อ สิได้ไอ้ ถ่ายคลิปพี่น้องถ่ายคลิปตอนไปอ่า ไปเฮ็ดงานค่ะพี่น้องเพราะว่าแต่ว่าถ่ายข้างนอกได้แต่ว่าถ่ายข้างในบ่ได้ค่ะพี่น้องเขาห้าม หืม กุ้งหวานหวาน แซ่บ หอมพริกป่น เพื่อนร่วมงานค่ะพี่น้อง เพื่อนร่วมงานก็ได้ข่าวว่าติดโควิด แต่ว่าเป็นคนที่เขาบ่ค่อยใกล้ชิดปานใดค่ะพี่น้อง เขาอยู่แผนกที่แบบว่าเอาของมาให้ เขาขับรถเวลาเราเฮ็ดงานเราต้องการของอิหยังของแบบ ของที่เราที่ใช้ในงานตรงนั้นน่ะค่ะ เขาบ่ได้มายุ่งเกี่ยวเนี่ย อยู่ใกล้ๆกันแต่ว่าเขาขับรถเอาของมาให้แล้วเขาก็ไปจั่งซี้แหมค่ะ เริ่มใกล้เข้ามาแล้ว แต่ว่าแต่สองอาทิตย์ที่แล้วแล้วค่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเขาเริ่มมาเฮ็ดงานแล้ว สงสัยเขาสิหายดีแล้วค่ะหือ มื้อเช้าไปพ้อใบตองอยู่ห้าง สิได้ห่อข้าวต้มค่ะพี่น้องอยากกินข้าวต้มข้าวต้มมัดแหมข้าวต้มผัดบ้านเราก็เอิ้นข้าวต้มมัดข้าวต้มผัดแหมค่ะอยากกินเดี๋ยวจักมื้อสิเฮ็ด ไปซื้อของมา เมื่อเช้า เป็นคนมักกินผัก ผักเปิดตู้เย็นปุ๊บผักเต็มตู้โอ้มีความสุข มีความสุขอีหลีเด้ค่ะ เนื้อนี่บ่ปานใดหมูเนื้อหมูหมูของหมูเป็นเนื้อเป็นหมูเป็นไก่จั่งซี้บ่ค่อยปานใดค่ะพี่น้อง มักกินจั่งซี้ แล้วก็ผัก บ่รู้เป็นคือกันบ่ค่ะ แต่ว่าเปิดตู้เย็นเห็นผักแล้วมีความสุข ผักชีงามงาม เหมือนว่าเนี่ยไปพ้อแบบ มันต้นน้อยๆเหียนๆไหมคะ สั่นก็บ่อยากซื้อเด้อ มันขี้ร้ายหลายเหียนๆ เหียนๆคิดเป็นเงินไทยก็กำละสามสิบห้าบาทพู้นเด้ค่ะพี่น้อง กำน้อยๆสามสิบห้าบาท เสียดายตังค์สามสิบห้าบาท <laughs> เหลือแต่เครื่อง เครื่องหลายกว่าขนมจีนละ บักถั่ว หอมกับพริกค่ะพี่น้อง หนวดปลาหมึก ปลาสองตอนใหญ่ๆ อืมแซ่บ แซ่บ ไปเฮ็ดงาน อากาศหนาวแห้งแล้วค่ะพี่น้องมื้อวานใส่เสื้อสามตัว เสื้อกันหนาวทำงาน เสื้อเอ่อ เสื้อกันหนาวมีหมวกตัวข้างในแล้วก็ใส่เสื้อยืดตัวข้างในแล้วก็ตัวที่สองเสื้อกันหนาวมีหมวกแล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวหนาๆอีกค่ะชั้นหนึ่งหนาว มื้อวาน สามองศา เริ่มแล้วเริ่มฮอดอากาศหนาวแล้ว ใส่เสื้อจุคอขนาดอยู่ในบ้านใส่เสื้อจุคอจ้ะเนี่ยคอมัน แล้วก็แขนยาวจั่งซี้ค่ะพี่น้องหนาวอยู่เด้หนาวอากาศเริ่มหนาวแล้ว เอาสามลูก เอ้า เวลาคือเร็วแท้ กินลืมเบิ่งเวลา เดี๋ยวสิได้เล็มกินให้หมดค่ะพี่น้องเนี่ยเหลือบ่หลาย สิได้ไปแล้วค่ะพี่น้อง ในช่องยาย Saoyai channel ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้แน่เด้อค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย